อย่า โดน ไม่ถูกเลย
เจ้าดอนั้นไล่ตีแม่อย่างไม่คิดชีวิตเพื่อบังคับให้แม่นั้น
เจ็บไหม เจ็บไหม เฮ้ยอะไรอะไรอะไร มึงไปไหนอ่ะ นี่ฝันฝันหอยนู่นมา ฝันหอยนู่นมา
ดูไม่เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรไงก็อยู่ในฝันอยู่นอนไปที่ นอนไปนอนไป ออกปล้นแกจะออกปล้นไหมแม่ออกปล้นไหมออกปล้นไหม ออกปล้นไหม ออกปล้นไหม
อะไร
ไอ้แดงเจ็บเจ็บไอ้แดงแม่มึงมา
อะไร แม่อะไรมา
แม่มึงมา
เอาที่ฉันง่วงเนี่ย
นี่ตาดีๆช่วยดูที่นี่เหงื่อหรือเลือด
ไปนอน
แม่มึงมาแม่มึง
ไปนอนไป
กูจะไปนอนยังไงแม่มึงมา
ทำงานมาทั้งวันแล้ว
แม่แม่มึง
ง่วงง่วงไม่เอาไม่เอา
แม่แม่
นอนแล้ว
อ้าว แม่มา เอาสิวะกูไม่นอน
อย่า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 ตีนั้น ความฝันของเจ้าแดง
แม่อยู่ไหนอะ แม่ ทำไมมันมืดจังวะ แม่อยู่ไหน อ้าว แกอยู่นี่ใช่ไหมแม่ แม่ แกอยู่ไหนเนี่ย อ้าวข้าเห็นเงาแกลางๆแล้วแกจะฆ่า แกจะฆ่า นี่แกจะเอากับข้าใช่ไหมแม่ เอาบอกแกว่าอย่างนะโอ้ชีวิตแกเนี่ย เดี๋ยวก็เอาอะไรอะ
น้ำเยอะเนาะ มึงจุดตั้งแต่เย็นนะ มึงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ แม่อะไรแม่
โอ๊ย
เฮ้ยมันเทียนจริงๆด้วยอ่ะ
อาเทียนอีเหี้ย นี่มึงเห็นเป็นเทียนปลอมเหรอ
เออของปลอมเชื่อเลย ในฝัน
ฮะ
ในฝันด้วย
ฝันเว้ย
กู กูเยอะกว่ามึงเลยไหม ไอ้เวร
โอ้ยอะไรติดหลัง
เทียนนะคะ แตกแล้วแดง แดงจ๋า แม่น้องมึงพกเทียนมา
อะไรพี่เด้า
มองไม่เห็น เทียน
กินอะไรไม่ไหม้เนี่ย
อาบหลังกูไง อะไรล่ะจะอะไรล่ะ
พี่เด้าอะไรเนี่ยมาโวยวายอะไรฉันจะหลับพี่หลับอยู่
หลับหลับกูมึงไม่ฝันเหมือนกูหรอ
อะไรเนี่ยฝันอะไรพี่ไปนอนไปฉันจะนอนแล้วไป นอนง่วง
แล้วกูโดนเทียนนะ
เออเอาสิ
อะไรนะอะไรนะ
เอา
มาแล้วนะมา
พูดอะไร ฮะอะไร
เนี่ยเวลามันมามึงไม่ออกกันล่ะ
ฮะใครมา
มึง มึงรู้กันน่ะ กูไม่นอน
ไม่นอนไม่นอนไปเลยเดี๋ยวฉันจะนอนแล้วง่วง
มา
ว่าไง เราจะออกปล้นไหมแม่
อะไป
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเล่นอะไรจังไรกูนะ
กูกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อย่านะ
ออกปล้นไหมแม่
ช่วยด้วย
ไป
ช่วยฉันด้วย
ออกออกปล้น
สวยเว้ย เฮ้ย
ช่วยฉันด้วย
เท่าไหร่ว่ามาเลย คนอย่างพี่ทุ่มเต็มที่อีหนู
ฉันเดือดร้อนจริงๆช่วยฉันด้วย
เดือดร้อนจริงๆด้วย สามพันห้าไปอ่ะ นี่พี่ไม่พี่ครึ่งชั่วโมงช่วงนี้พี่ขาด
เงินช่วงนี้ช่วยฉันไม่ได้หรอก
โอ้โห
โอ้ยไม่เอา
ถ้าเป็นหัวสูงเอาเอาทองไปบาทนึงไปอ่ะ แต่ต้องอยู่กับพี่ทั้งคืนนะอย่าทิ้งพี่
อย่าใช้สันดานตัวเองสิ
อะไรนะ
อย่าใช้สันดานตัวเอง
ไม่ใช่สันดานกู
สันดานไง
สันดานมึงสองคนพี่น้องไง เอาทองทุ่มเอาเงินให้ว้ายถูกใจจริงนะ
ควรท่านตีน
ช่วยด้วย
อะไรจ๊ะ
ช่วยฉันด้วย
ช่วยได้
เฮ้ยปลุกปลุกปลุกอะไรนะปลุกปลุก
เฮ้ย
ปลุกอะไรปลุกอะไรเพิ่งปลุกนี่
โอ้นี่โอ้
ช่วยฉันด้วย
นะจ๊ะอุ้ยขาวดีไม่น่าเชื่อเลยหลิบขาวขนาดนี้หลิบเอ้ย ถึงว่าไม่มีผัวไม่มี
เฮ้ยไอ้แดงไอ้ไอ้ไอ้แดง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
จะรีบปลุกทำไมอ่ะเดี๋ยวตกลงราคาให้แน่นอนก่อนเท่าไหร่จ๊ะ เท่าไหร่บอกพี่มา
ราคาอะไรเล่า
เต้เนี่ยเท่าไหร่
อะไรเท่าไหร่เล่า
รุ่นรุ่นใหญ่นี้ไม่น่าแพงนะพัน
โอ้โหไอ้นรกกินหัวเรียกรุ่นใหญ่
อุ้ยโหยเนี่ยมึงตบกูไอ้เนี่ยหายไปไหนวะ
เดี๋ยวนี้ ทำไม
อ่ะคิดอะไร
คิดอะไร
เอาจริงงานออกมาบอกให้แม่แม่ว่าคิดอะไร
ไอ้แน็กงานวัดงานวากูไม่คิดอะไรหรอกกูโตแล้วกูอายุเท่าไหร่กูสามสิบแล้วนะเนี่ย
เออ
กูนี่ตัวกูนี่ไม่คิดอะไร
แต่ว่า
เออ
คุยใครอ่ะ
ใครอ่ะ
คุยใครอ่ะ
ผ้ามันย้อนกูดึงให้ตึง
หรอ
ช่วยด้วย
เอาอีกเหรอเอาติ
โอ้ยไม่เอาไม่เอา
แดน แดนแดนลูกแม่ แดน
ไม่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 ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
แม่
ไม่เกี่ยวแล้ว
แม่ แม่เป็นยังไงบ้าง แม่คิดถึงแม่
แม่ก็คิดถึงแดนเหลือเกิน
แม่
แดน เอ้ย ทุกวันนี้แม่ทรมานอยู่ในห้วงบาป สิ่งเดียวเท่านั้นที่แม่จะหลุดจากห่วงบาปห่วงเวรห่วงกรรม แม่อยากเห็นชายผ้าเหลืองของแดน บวชนะลูกบวชให้กับแม่ แม่จะได้เกาะชายผ้าเหลืองของแดนขึ้นสวรรค์จะต้องตกนรกหมกไหมเหมือนทุกวันนี้
ได้ครับแม่ แดนสัญญา ว่าแดนจะบวชทดแทนบุญคุณแม่
ไป
สัญญานะแดน
ไป
แม่
สัญญานะลูก
ออกไป
แม่ แม่ แม่
แม่สะดุ้งตื่นมาหาความฝัน แม่ ขอให้บวชให้แม่โดนน้องชายไล่ตีมาอย่างทุลักทุเล เข้ามาหาเขาแล้วขอให้บวช เจ้าแดนฟังแม่ที่สุดในความฝัน
เออพี่ พี่ พี่ครับ
โอ้
พี่
ไหนบอกไม่ชอบพี่ไง
พี่ครับ
ก็มาเคลียร์ให้พี่
ตื่น
ฮะ
หนูปลุกเอง
ใครวะ
โอ้เหม็นอับ
ใคร เอ้าเฮ้ยคุณนายเฮ้ยคุณนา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 ย
อย่าปลุกมึงจะปลุกทำไม
ทำไมอ่ะฮะ
มันชอบนอนท่านี้
ไม่ต้องปลุกเหรอ
ไม่ต้องปลุก
ตัดสินใจข่มขืนซะ ไอ้แดงไปแล้ว
เธอเห็นแม่ฉันบ้างไหม
มึงฝันถึงแม่มึงใช่ไหม มึงฝันว่าน้องมึงไล่ฆ่าแม่มึงมาใช่ไหม และแม่มึงก็วิ่งหนีมามาขอความช่วยเหลือมึงใช่ไหม
พี่รู้ได้ไงวะพี่
แต่กูเข้าไปถลับไปอยู่ในความฝันมึงไง กูไปกดกระห่างคิ้วแตกไปแล้ว
เนี่ยเนี่ยแล้วพอพอมามามาแม่ไปหามันแล้วแม่มึงก็มาหากูกูก็เกือบได้กับแม่มึงด้วยนะ
จะเป็นอย่างนั้นได้ไงวะพี่
โอ้ยไปไปแล้วสามพันห้าแม่มึงยังนะเอาที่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  ดีนะกูยับยั้งใจว่าเป็นแม่มึงเพราะถ้างั้นนะโหมึงต้องเรียกกูพ่อ
ขอดีๆได้ไหมเนี่ย
มึงเป็นอะไรเนี่ย
ฝันถึงแม่
ก็ฝันถึงแม่ใช่ไหมล่ะแม่มึงต้องการให้มึงบวชเพื่อที่จะตายและเกาะชายพระเหลืองมึงใช่ไหมล่ะ
รู้จริง นี่
ไม่รู้จริงมั้งเนี่ยแตกเนี่ยไม่จริงมั้ง
มึงจะเอาไงมึงว่า
นี่นี่เดี๋ยวก่อน
อยากบวช
นี่ นี่เขาหลับหรือเขาตาย ฮะ
ผมอยากบวชให้แม่สัญญาไว้กับแม่ว่าจะต้องบวชทดแทนบุญคุณนะดิ
เอามึงอยากบวชก็กลับไปบวชดิวะ
เอ้า บุญคุณของคุณนายกับคุณผู้หญิงอะ
เอางี้ยังไงแม่ต้องมาก่อนเลยกลับไปบวชให้แม่มึง ถ้าหากบวชให้แม่มึงเสร็จสับเรียบร้อยแล้วศึกมาวันใดมึงค่อยกลับมาขอขมาคุณนายเขาก็ได้
ศึกมาวันใด
ใช่
ศึกไหนวะ
เอา ไอ้เหี้ยไปบวชไงแล้ว
ไม่ ไม่เป็น
หัวหน้าหนู
หัวหน้าอยู่หัวพ่อกูเนี่ยพูดเรื่องบวชอยู่มึง
แต่เขาก็รู้แล้วเขาก็ถามว่าศึกไหนวะ
ศึกไหนก็มึงบวชไม่ศึกไงทำไมมึงจะบวชแหม แม่เอ้ยแม่มึงรู้เอกชัยแล้วมึงมาทำไม
เนี่ยมาเย็นมึงยังโดนเอกชัยตบอยู่เลยเก่งเชียว
ปลุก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 ผู้หญิงไหมไม่ต้องปลุกปลุกทำไมอ่ะถ้ามึงปลุกมึงก็ไม่ได้ไปดิมึงเชื่อกูไปบวชเลย
เออตัดสินใจ
เนี่ยเนี่ย มึงรีบจริงไหม
นี่มีฮือด้วย
มึงรีบจริงเหรอ
ทำไม
ฮะ
พระเอกมันก็ต้องร้องไปดิ
มึงนี่นับวันจะได้เป็นโจ๊กเลยโน่ เออเออเออ มึงฟังพวกกูด้วย
มันจะเป็นโจ๊กตั้งแต่ฟังโทรศัพท์
ถ้ามึงร้องมันตื่น
ไปเลย ไปแล้ว
ไปเลย
ไม่ปลุกคุณนายครับเพราะคุณนายจะตื่นหลีกหนีกันไปเพื่อที่จะไปบวชตามคำที่แม่บอกว่าขอให้บวช
นะ เออ นี่ไงต้องให้โดนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ชอบนะ แหม มึงเป็นผู้ชายหน่อยไม่ได้เลย ไปแล้ว อดอดค่ะ ผู้ชายหนีแล้วไง หน้าบวชนี่ไปสิร่วงตกเตียงนี่
ช่วยช่วยด้วย
อ่า
โอ้ย
ละครยิ่งทุกข์ยิ่งกว่า
หวานที่อะไรล่ะจะตายแล้วนะกูเนี่ย
ไปครับคุณหนู ไป
อ้าว
กลับกลับ
เดี๋ยวมึงมาอยู่นี่ได้ไงแล้วพี่แดนพี่แดนไปไหน
แดน
เออพี่แดนไปไหน
หนีไปแล้วค่ะ
ไม่หนีไปได้ยังไง กูร้องแบบนี้มึง ใจกูหรือยัง หนีไปได้ยังไง
เดี๋ยว
อะไร เหรอฮะ
เดี๋ยว อีเหี้ย
รู้แดนหนีไปแล้วทำไมจะต้องไปตามกลับมา รักสุดหัวใจ เราจะ